สวัสดีครับ วันนี้ผมรีวิว R6 ปี 2018 นะครับ เข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผม เป็นรถที่วิ่งมา 10,000 โล ประมาณ 10,000 โลนะครับ แล้วก็ รถเนี่ยคือ fairing แท้สีเดิมแท้ทั้งคันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูโดยรวมก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะฮะด้านบนนะฮะก็มือเบรกมือคลัตช์เดิมนะครับ แต่ว่าเดิมแท้โรงงานนะครับ แล้วก็สภาพค่อนข้างที่จะสวยนะฮะเดี๋ยวพามาดูในเรื่องของแผงคอก่อนแล้วกัน แผงคอเดิมไม่มีรอยถลอกนะครับผมนี่นะฮะสวยๆเลยนะครับ หัวน็อตหัวโช้คใสหมดนะครับ นี่ครับประกับไฟสวยหมดไม่มีถลอกนะครับ เบรกปกตินะครับ นี่นะหัวโช้คฝั่งซ้ายนะครับผมแล้วก็ประกับไฟฝั่งซ้ายนะครับ โอเคเลขไมล์นะครับคันนี้วิ่งอยู่ที่ 10,000 เท่าไหร่เอ่ยลองไปดูพร้อมๆกัน 10,983 โลนะครับผม คันนี้ 10,983 โลเท่านั้นนะครับแล้วก็ดูสภาพโดยรวมก็ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่สวยมากนะครับ เดี๋ยวโอเคคันนี้ ฝาถังแต่งเป็นคาร์บอนนะครับผมเป็น pure carbon ฝาถังนะครับของวูดนะครับผม นี่นะฮะ แล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์เดิมแท้หมดนะครับ upper ถังก็คือสีเดิมหมดโลโก้ใสหมดเลยใสทั้งคันจริงๆคันนี้ต้องยอมรับเลยว่ามันสวยจริงๆนะฮะ นี่นะฮะ ไฟเลี้ยวหลังเป็น LED นะครับผมติดตั้งมาแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ โอเคแล้วก็ในส่วนของคันนี้เนี่ยถ้าลูกค้าที่ซื้อสดยังได้เป็นทะเบียนนี้ไปด้วยนะครับก็คือ2ไก่ไก่นครราชสีมา47นะครับผมก็ให้ไปด้วยเลยนะฮะไม่มีถอดไม่มีแยกออกนะครับคันนี้อีกอย่างหนึ่งเนี่ยท่อที่ได้ก็จะเป็น Akrapovic GP นะครับ Slip On นะครับเป็น Akra GP Slip On Servo ตรงรุ่น R6 นะครับ เป็นท่อแท้ศูนย์เลยนะครับผมมูลค่าประมาณ 30,000 ปลายๆนะฮะเกือบ 40,000 เลยนะฮะใบนี้นะฮะ เป็น Akra Evo Slip On Servo นะครับผม นี่ก็คือสภาพรถนะครับก็จะประมาณนี้นะฮะ มาดูทางฝั่งซ้ายนะครับ ทางฝั่งซ้ายนะครับก็ดูในเรื่องของรายละเอียดเรื่องชุดสีเรื่อง part fairing นะครับก็จะสีใสสวยเดิม นี่นะให้ดูลึกๆนะครับ ปั๊มเบรก นะครับแกนโช้คสวยกระบอกโช้คสวยหมดนะครับ สภาพรถเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็ ไม่น่ากังวลอะไรในเรื่องของตัวรถนะฮะ รถใหม่แท้หมื่นโลกุญแจ3ดอก book service คู่มือทุกอย่างครบนะครับรถออกศูนย์มือเดียวนะครับคันนี้ นะฮะ quick shifter เป็น OEM โรงงานนะครับ พักเท้าเดิมโรงงานนะครับเซ็นเซอร์พักเท้าก็ยังอยู่ครบนะครับไม่มีหักไม่มีล้มนะครับ พักเท้าสวยนะครับผมไม่มีรอยถลอกของกาดพักเท้านะครับ ยางยังเหลือนะครับรถคันนี้วิ่งใช้ยางแต่ตรงกลางนะครับข้างๆไม่เคยเปิดนะครับผม นี่นะฮะก็ยังเหลืออยู่นะครับผม สภาพโดยรวมเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะสวยนะครับแล้วก็ไม่น่ากังวลอะไรนะฮะสำหรับลูกค้าที่อยากจะฟังเสียงเครื่องใช่ไหมครับเดี๋ยวผมลอง สตาร์ทให้ฟังคร่าวๆนะครับ โอเค และนี่ก็คือ R6 นะครับปี 2018 นะครับที่เข้ามาใหม่อีก1คันนะครับผมราคาคันนี้ก็เปิดอยู่ที่ 379,000 นะครับลูกค้าที่สนใจนะครับก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผมส่วนลูกค้าที่ซื้อสดก็จะมีส่วนลดให้แล้วก็มีของแถมให้นะครับก็อย่างไรก็ลองเข้ามาดูมาชมได้นะครับผมสำหรับคันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับลูกค้าที่กำลังสนใจหา R6 ไว้ใช้สักคันหนึ่งฮะก็คันนี้ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่ไม่ผิดหวังนะครับสำหรับการที่ซื้อ R6 มือ 2 สภาพที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ 90% แบบนี้ไปไว้ใช้งานนะครับก็เดี๋ยวฝากไว้อีกหนึ่งคลิปสำหรับคันนี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ